ค่ะต้มจืดมะระใส่กระดูกหมูอ่อน ใส่ผักกาดดองลงไปด้วย ปิดฝาทิ้งไว้ ต้มจืดผักกาดดองของเราก็สุกแล้ว เรามาปรุงลาบหมูกันจ้า ใส่พริกป่นลงไป ใส่อูมามิ น้ำตาลนิดนึง บีบมะนาวเปียกลง ใส่หอมใส่ต้นหอมผักชี ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกซอย ใส่ถั่ว เสร็จแล้วลาบหมู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับช่องหนึ่ง
นกพากินแซ่บ
มาครับมื้อนี้ครับมีเมนู
วันนี้นะคะ ลาบหมูนะลาบหมูนะคะแซ่บๆเลยแล้วก็ ต้มจืดมะระใส่กระดูกหมู อันนี้ก็ ต้มไก่เหลือจากเมื่อวานนะคะก็เอามากินด้วยแล้วก็ผักหลายๆเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไก่บ้าน
<laughs> เพราะว่ามันเยอะ
นี่ผักชีครับสะระแหน่ครับพี่น้องครับผัก อ่า ผักแพรวต้นหอม
ผักแพรว
อันนี้ต้น
แล้วก็ หัวหอมนะคะ
หัวหอมบักพริกหน่วยครับถั่วผู้
เยอะนะคะเยอะๆ
บวบงูอู้หลายขนาดครับ
กินผัก กินผักสดนั้นล้างผักให้สะอาดนะคะ แช่น้ำเกลือกับ
<laughs> มาครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับ
เบกกิ้งโซดา แช่ให้สะอาด มาจ้าทานข้าวกัน
หยุมเข้าไป มาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับ ลาบหมูครับ เครื่องแน่นๆ อืมอืม บงช่วงสุกขวางสักนิดนึง <laughs> หอมครับหอมแขก อืม มันจะออกหวานหวาน
ไม่เหมือนหัวเลย
อืม
ถ้าหัวเล็กก็ขึ้นเลย
ยำไก่บ้าน อันนี้ต้มจืดมะระครับใส่ผักกาดดองพร้อม อืม ทำเขาใหญ่ๆ <laughs> บ่เผ็ดก็ใส่บักพริก อืม อืมครับ
ร้อนๆ
อืม อืม ครับ ยุบบ่ได้กระซ้อนตัก เราว่าบ่ขึ้นดังนะขึ้นอยู่เด้ ผมอำลำครับพี่น้อง ฮ้อนๆครับเผ็ดๆใส่กันไว้
ถั่วลันเตาก็หวาน
ผักหลายขนาด <laughs>
ขึ้น
อืม อืม อ่า
ขอโทษขออภัยนะ <laughs> เคี้ยวไม่ออกเหนียวจริงๆไก่เหนียวเนาะ
โอ้คักขนาดครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมากินข้าวนำกันครับ ผู้ใดเนี่ยมากินข้าวครับ
เยอะ เยอะไหลลงจาน
ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว <coughs> กินไม่ถูกเลย อืม
ผักก็
ผักแพรวนี่ก็เผ็ดนะครับ โอ้ย
เคี้ยวกระดูกอ่อน <coughs> วันไหนทำลาบก็ต้องมีต้ม ซดน้ำ
มันจังคล่องคอ อืม เบิด <laughs> มื้อนี้เบิดเลย
มื้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ลาบหมูกับต้มจืด มะระใส่ผักกาดดองด้วยเนาะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูอ่อนนะคะ ผักอีกหนึ่งส่วน
เป็นสวนครับพี่น้องครับ หลายขนาด เลือกกินบ่ถูกเลยครับพี่น้อง
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ